สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเลื่อยชิ้นงานให้ได้ขนาดที่ต้องการพอดแคสต์รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักทักษะพื้นฐานงานเครื่องมือกล และการเขียนแบบช่างกลแบบเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้จริงค่ะ ดิฉันน้องปอเองค่ะ
และผม พี่ชนะครับ วันนี้เราจะมานั่งคุยกันแบบชิลๆ เหมือนอยู่เวิร์กช็อป แต่ได้ความรู้แน่นๆ เรื่องการเลื่อยชิ้นงาน ให้ได้ขนาดที่ถูกต้อง
พี่ชนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานก่อนเลย การเลื่อยชิ้นงานเนี่ย จริง ๆ แล้วสำคัญกับงานเครื่องมือกลยังไงคะ
คำถามดีมากครับน้องปอ การเลื่อยชิ้นงานเป็นขั้นตอนพื้นฐานที่สุดของงานเครื่องมือกล ไม่ว่าจะเป็นงานกัด งานเจาะ หรือการประกอบเครื่องจักร ทุกชิ้นส่วนต้องเริ่มจากชิ้นงานที่มีขนาดถูกต้องก่อนครับ
อ๋อ แปลว่าการเลื่อยไม่ใช่แค่ตัดชิ้นงานให้เล็กลง แต่เป็นการกำหนดขนาดและรูปร่างให้แม่นยำด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การเลื่อยที่ดีช่วยให้เราได้ชิ้นงานตรงตามแบบ ลดการสูญเสียวัสดุ และช่วยให้งานต่อไปสะดวกขึ้นครับ เช่น ถ้าเลื่อยไม้หรือเหล็กไม่ตรง เวลาเขียนแบบหรือประกอบก็จะเจอปัญหาแน่นอนครับ
ฟังแล้วเข้าใจง่ายมากค่ะพี่ชนะ แล้วสำหรับคนเริ่มต้น เราควรโฟกัสตรงไหนก่อนดีคะ
สิ่งแรกเลยคือ ต้องรู้จักชนิดของเลื่อย และทิศทางการเลื่อยก่อนครับ เพราะเครื่องมือแต่ละชนิดเหมาะกับงานที่ต่างกัน และการเลื่อยตามทิศทางที่ถูกต้อง จะช่วยให้ชิ้นงานเรียบและแม่นยำครับ
อ๋อ แบบนี้ อี พี ต่อไปเราก็จะได้เจาะลึกเรื่องชนิดของเลื่อย และวิธีเลือกใช้งาน ให้เหมาะกับงานแต่ละประเภทใช่ไหมคะ
ใช่เลย